บ่าวภูสวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับ 2567 นะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับของวันที่ผ่านมานะครับ82ก็มาต่อกันหลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น8นะครับวิ่ง8รูด8นะครับเจาะไม่มานะครับเจาะข้ามนะครับท่านผู้ชมมาวิ่งมารูดนะครับผลก็คือ2 3 9กับ82นะครับมาตัวเดิมนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ9กับ6นะครับ ถ้ามา9กับ6ชอบมาเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม6 6 9 9นะครับ เด่น9รอง6จับคู่นะครับ90 93 94 95 96 60 63 64 65แล้วก็68นะครับ ตัวกันนะครับ34 99 66นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ096 396 4 9 6 5 9 6นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขอให้พรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกท่านนะครับแอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ 30 นะครับสิงหาคม 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ